อาณาจักรโคตรบูร อันยิ่งใหญ่ ปฐมกษัตริย์ผู้เกรียงไกรไปทั่วหล้า มีพระนามโคตรบองเจ้าพระยา เขตอาณาคลุมสองฝั่งแม่น้ำโขง โคตะปุระ คืออาณาจักรศรีโคตรบูร หรืออาณาจักรโคตรบูร อันแปลว่าเมืองตะวันออก หรือเมืองแห่งดวงอาทิตย์ มีพระยาศรีโคตรบองเป็นผู้ครองนครองค์แรก มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณสองฟากฝั่งแม่น้ำโขง จึงถือได้ว่า โคตะปุระ เป็นอาณาจักรเก่าแก่สุดยิ่งใหญ่เมื่อ 2,000 ปีก่อน โคตะปุระผันเปลี่ยนเวียนผู้ครอง เป็นครรลองผองราชชาติวิถี เจ้าพระยานันทเสนครองปุรี รวมภาคีอุรังคะเจติยา ห้าเจ้าเมืองเรืองเดชเขตติดต่อ ร่วมกันก่อต่อพระธาตุเทิดสักกา พระมหากัสสปะองค์เถรา อัญเชิญมาธาตุพนมคงสืบไป เมื่อเวลาผันเปลี่ยนเวียนอีกครั้ง ย้ายเปลี่ยนฝั่งผังเมืองเรืองไสว เปลี่ยนชื่อเป็นมรุกขนคราลัย และสืบไว้ให้นามกร นครพนม
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงนะคะของผู้นำเชียร์และกองเชียร์จากโรงเรียนธรรมโฆษิตวิทยาค่ะ